ไก่โคเค็มพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นไก่ต้มนะครับ นี่นะครับ เลาะเลย อันนี้เป็นไก่เหนียว จะเป็นไก่เนื้อนี่เขาจะร่วนซุย ไก่เหนียว หั่นมาก่อนนะครับแล้วก็หั่นเลย นี่ ก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับจะ คำเล็กคำใหญ่ก็ตามชอบ หั่นเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทอดเลย ก็อาจจะมีระเบิดตุมตามบ้างนะครับ ไม่ใช่ปัญหา เรื่องระเบิดตุมตามก็ไม่ใช่ปัญหานะครับนี่ป้องกันอย่างดี ทอดให้นี่นะครับ สุกเหลืองแห้งเลยนะครับ ใช้ได้แล้วก็พอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน แบบนี้ เกลี้ยงเก่า ส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับก็จะมีนี่ครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้ว น้ำตาลทรายนะครับน้ำปลา แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับเอาไว้โรย ถ้าก็เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อยนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกรวมกันแล้วก็ใส่ไป ก็จะผัดให้หอมนะครับ หอมอยู่แล้วก็น้ำปลาเลย นี่ แล้วก็ ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย เข้ากันดีแล้วก็ไก่ที่เราทอดไปแล้วนะครับใส่เลย ไปแล้วเราก็ เขย่ารวมกันแบบนี้ กระเทียมเจียวใส่ไป เขย่าอีก น้ำจิ้มนะครับซอสพริกบีบเลย ไก่โคเค็มพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็มาพร้อมน้ำจิ้มซอสพริกนะครับ แบบนี้ การถนอมอาหาร เก็บไว้ได้นานๆ ไก่โคเค็มขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ น้ำจิ้มนี่ ก็ง่ายๆนะครับนี่ครับเก็บไว้ได้หลายวันนะครับ กรอบเลยเนี่ย หนังกรอบเลยนะครับ นี่ก็ใช้ไก่เหนียวนะครับว่าอาจจะเหนียวด้วยยื้อยุดฉุดกระชากอยู่นาน หนังกรอบ เป็นไงครับเป็นไงครับ เต็มปากเต็มคำ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ